ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปความรักนะคะของ ชาวราศีเมถุนในช่วงปักแรกของเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ นกเปิดไพ่เอาไว้แล้วนะ แล้วก็เปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกค่ะ สามารถดูควบคู่กันได้ค่ะ ทั้งลัคนาและราศี เป็นพลังงานรวมนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ โอเค ตัวคุณเองนะ อืม เป็น Queen of Swords นะคะ อาจจะมีการตัดสินใจ อะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะตัดสินใจที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ เอ่อ จริงๆคือ คุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันมากๆนะคะ ก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าจะต้องคิดว่าความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้ไหม แล้วมันก็เลยต้องมีการตัดสินใจเกิดขึ้นมานะคะ ในความรู้สึกคุณว่า โอเค ฉันจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะ อะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าเป็นความรู้สึกว่า คุณจะต้องสู้ต่อนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะมีอุปสรรคนะคะ ในความสัมพันธ์ด้วยก็ได้นะ ความสัมพันธ์นี้น้องรู้สึกว่าคุณอาจจะคุยนะคะ กับคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ หรืออยู่ห่างไกลกันนะคะ คุยกันผ่านออนไลน์ก็ได้นะ แล้วก็อุปสรรคนะคะ ในความสัมพันธ์อาจจะเป็นเรื่องของระยะทางนะคะ ความแตกต่างระหว่างคุณและเขานะ หรือตัวคุณเองนะคะ ในบางท่านบางคนเนี่ย เอ่อ เป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับๆเนาะ ในครั้งนี้ก็เหมือนกับว่า ก็เขาก็จะกลับมาอีกนะคะ ถ้า ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้ในช่วงที่เขาหายไปนะคะ ก็ได้กลับมาคืนดีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อามองว่าการกลับมาครั้งนี้นะคะ ขึ้นไพ่สังฆราชนะ นกมองว่าน่าจะเป็น ความสัมพันธ์ที่ดูโตขึ้นนะคะ ดู จริงจังมากขึ้นนะ นกว่าคุณและเขามีความแตกต่างกันมากๆเลยนะคะ ในบางท่านบางคนเนี่ยต่างกันด้วยสถานะทางสังคมนะคะ อายุนะคะ เชื้อชาตินะคะ ศาสนาวัฒนธรรมนะ อืม ขึ้นห้าถ้วยนกรู้สึกว่าตัวคุณเองก็ ยังเสียใจนะคะ กับความสัมพันธ์นี้อยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าเขาแบบไปๆกลับๆนะคะ มาๆหายๆนะคะ คุณก็รู้สึกน้อยใจเสียใจนะคะ แล้วก็ ไม่กล้าที่จะคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้อีก แต่การกลับมาครั้งนี้ของเขาอะ นกรู้สึกว่า คุณจะต้องแบบถามเขาแล้วนะนะคะว่าจะเอาไงต่อจะจริงจังไหมหรือจะยังไงกับความสัมพันธ์นะคะเพื่อความแน่ใจเพราะคุณไม่อยากที่จะเสียใจอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ คุณอยากจะจริงจังคุณอยากจะชัดเจนนะคะด้วยความที่ตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ชัดเจนอยู่แล้วนะคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะพฤษภราศีกันราศีสิงห์นะคะที่นกเห็นนะ ก็ สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นกรู้สึกว่าคุณและเขามีความผูกพันกันมากๆนะ ต่อให้อยู่ห่างไกลกันต่อให้ความสัมพันธ์มัน ค่อนข้างที่จะเปราะบาง คุณและเขาอาจจะต้องแบบ ประคับประคองนะคะความสัมพันธ์นี้ให้ไปต่อให้ได้นะ อืม โอเคเรามาดูกันนะคะว่า เขาเป็นอย่างไรบ้างเขาที่คุณนึกถึงนะขอดูพลังงานของเขาหน่อยเนาะ พลังงานของเขานะคะอืม เหมือนตัวเขาเองเนี่ย จะต้อง ตัดสินใจ บางสิ่งบางอย่างแล้วนะคะตัวเขาจะต้องมีการเลือกการตัดสินใจอะไรเกิดขึ้นในชีวิตเขานะคะ กับความสัมพันธ์กับสิ่งที่เขาไม่อยากที่จะเสียไปนะเอ่อที่นกเห็นนะคะ เขาอาจจะต้องเลือกต้องตัดสินใจแล้วว่าจะเอาไงต่อกับชีวิตกับความรักของเขานะคะ สิบเหรียญเขาคิดในเรื่องของการสร้างครอบครัวนะ อาจจะต้องเลือกแล้วแหละต้องถามตัวเองว่าต้องการอะไรนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ค่ะขอดูนะคะว่า เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ Nine of Cups ดาบ อืมเขารู้สึกยังไงกับคุณ รู้สึกว่าเขา เขาก็ชอบคุณมากๆนะคะ รู้สึกดีนะคะตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเลยนะคะเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนดื้อด้วยก็ได้นะเขามองว่าคุณมีเสน่ห์นะคะมีคนเข้าหาเยอะนะคะ อ่า เขารู้สึกยังไงกับคุณนกมองว่าถ้าก่อนหน้านี้ เขาไม่ได้ชัดเจนกับคุณเขาสับสนในตัวเองหรือดูแบบ ไม่ชัดเจนเนี่ยนกรู้สึกว่าตัวเขาอะนะหนึ่งเหรียญเนี่ยเขา เขารู้แล้วเนี่ยค่ะว่าคุณคือคนสำคัญที่สุดนะคะคุณคือสิ่งที่มีค่าที่สุดนะถ้าเขามีช้อยหรือตัวเลือกเขาก็รู้แล้วว่าเขาจะเลือกคุณนะ รู้สึกยังไงนกมองว่า อืมคุณคือ คนที่เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยนะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคะ แล้วตัวคุณรู้สึกอย่างไรกับเขาบ้าง ชาวธาตุไฟเนาะ ชาวราศีกรกฎ คุณรู้สึกยังไงกับเขาจริงๆตัวคุณก็พยายามนะในความสัมพันธ์นี้เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้นะ มันมีความยากลำบาก มันมีความเหนื่อย ความท้ออยู่ในนั้นนะ แต่คุณก็พยายามนะ คุณ ปรารถนาเขา คุณรู้สึกดีกับเขานะคะ แต่บางครั้งคุณก็สับสนนะคะว่า ความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปได้หรือเปล่า เนาะ จะเป็นไปได้ไหม มันมีความต่างกัน มันมีอุปสรรค มันมีเรื่องของระยะทางนะคะ แต่คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ใช่นะ หนึ่งเหรียญคุณก็จริงจัง จริงใจกับเขานะคะ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขา นะ อืม ขอดูสิคะว่าข้อความเขาอยากบอกคุณว่าอะไรบ้างคะ อืม ห้าไม้ The Wheel of Fortune The Moon ข้อความ คนคนนี้ถ้าเคยห่างหายจากคุณไป จบจากคุณไปนะคะ เขาอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรในชีวิตเขานะคะ ที่ทำให้คุณและเขาไม่ได้สานต่อกันในความสัมพันธ์เนาะ เออ เขาก็รอเวลาที่จะได้กลับมาหาคุณนะคะ คนคนนี้นะ เขายังอยากที่จะ วนกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะ คุณและเขาน่าจะจะมีปัญหากันไป หรือว่าเขาอาจจะมีปัญหาของเขาแล้วเขาก็หายไปก็ได้นะ สิบถ้วยนะ นกมองว่า ข้อความที่ เขาอยากจะบอกคุณก็คือ เขายังคิดถึงเรื่องการสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ เขายังผูกพันกับคุณมากๆนะคะ คุณยังเป็นความสุขของเขาอยู่ นะ นกมองว่าเขาคงไม่อยากให้คุณกังวลใจนะคะสำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ เขาอยากให้คุณแบบ เอ่อ เขาไม่อยากให้คุณถอดใจออกจากความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาอยากที่จะ ให้คุณรู้ว่าเขาจริงใจกับคุณนะ อยากสร้างครอบครัวกับคุณนะนะคะ เขาจะทำอย่างไรต่อคะ บางท่านบางคนเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารนะคะ เขาจะทำอย่างไรต่อนะคะ ติดต่อมาแน่นอนนะคะสำหรับคนที่ ไม่มีการพูดคุยกันแล้วเนี่ย เขาจะติดต่อคุณมานะ เขาจะขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ นกมองว่าคนคนนี้เขายังรู้สึกว่าคุณและเขาอะค่ะ เหมือน มีอะไรที่ผูกพันกันมากๆนะ อ่า อาจจะผูกพันกันทางด้านจิตวิญญาณเลยนะ เป็นคนที่แบบ ผูกพันกันอย่างลึกซึ้งอะนะ ถามว่าเขาจะทำอย่างไรต่อไป นกมองว่าคนคนนี้ อาจจะมีการเดินทางมาพบมาเจอกับคุณด้วยนะคะ เขาจะกลับเข้ามานะคะ หรือว่าเขาจะเคลียร์จะจัดการทุกอย่างที่เป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์นะคะ เพื่อที่จะได้เจอคุณนะ อ่า เขาจริงใจกับคุณนะคะ จริงจังนะ เนี่ยเป็น King of Swords นะคะ จริงจังแล้วแหละนะ คิดว่าโอเคนะคะ เขาจะไม่ปล่อยโอกาสหรือปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปนะ ยังไงเขาก็จะ ให้ความสัมพันธ์นี้มันมี ความก้าวหน้าไปมากกว่านี้นะ มีเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ เก้าถ้วย คุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะ เขาหึงหวงคุณด้วยนะคะ คนคนนี้นะ หึงหวงคุณนะคะ เอ่อ ถ้าเป็นคนเก่าๆเนี่ยมองว่าเขาอะเสียดายคุณ เขาไม่อยากจะเสียคุณไป เขาหวงแหนคุณอะไรประมาณนี้นะคะ ขอดูสิคะแนวโน้มความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างคะ Justice นะคะ ชาวราศีตุล แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ จะมีการ เปลี่ยนแปลง จะมีการเดินทาง จะมีการ ปรับความเข้าใจกันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ มีการง้อกันเกิดขึ้นนะ สำหรับคนที่แบบ ไม่ได้คุยกันละนะคะ ห่างหายกันไป เขาก็จะกลับเข้ามาง้อคุณเพื่อที่จะสานต่อความสัมพันธ์นี้นะ แล้วก็เป็นไปในทิศทางที่จริงจังแล้วก็ชัดเจนนะคะ ขึ้นสิบไม้กับ Justice นะคะ นะ ก็เขาอาจจะ การกลับมาครั้งนี้ของเขา เขาอาจจะ ปรับปรุงตัวเองเพื่อคุณมากขึ้นนะคะ เพราะว่าไม่อยากที่จะเสียคุณไปนะ สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ นกมองว่า รออีกนิดนึงนะคะ สำหรับคนที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่ขยับสักทีนะคะ เขาจะเอายังไงนะคะ หรือว่าอยู่ห่างไกลกันไม่ได้เจอกันเนี่ย ก็มีโอกาสนะที่จะได้เจอกันแล้วแหละนะ เขาอาจจะเดินทางมาหาคุณหรือคุณจะเดินทางไปหาเขานะคะ แต่ไพ่บอกว่ารอนิดนึง ตอนนี้ความสัมพันธ์อาจจะ ไม่ได้ดั่งใจคุณ แต่แน่นอนนะคะ คนคนนี้ เขา จริงจังนะ อ่า เขาจริงจัง เขาอยากจะชัดเจนกับคุณอยู่แล้วแหละนะคะ นี่คือแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณนะคะ หกไม้นะคะ ยังไงนะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะสมหวัง แล้วก็ได้รับชัยชนะในความสัมพันธ์นี้นะ ถ้าคุณรอได้นะ ถ้าอยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างคะ ชาวราศีเมถุน The Star นะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธนู ชาวราศีกุมนะคะ คนเด่น คนดัง คนมีชื่อเสียงเนาะ อืมช่วย โอเค เนี่ย ไพ่ก็บอกแล้วนะ ปัญหาบางปัญหานะคะ อุปสรรคนะคะ ในความสัมพันธ์แต่ละความสัมพันธ์ บางเรื่องนะคะ อาจจะต้องรอนะ รู้ทุกอย่างแต่ทำอะไรตอนนี้ไม่ได้นะ ก็ต้องรอไปก่อนนะ ความสัมพันธ์นี้ยังคาดหวังได้นะคะ ยังสามารถที่จะเยียวยา ยังสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้นะ เอ่อ สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์มองว่า ถ้าตอนนี้ความสัมพันธ์นะคะ มันไม่ได้เป็นอย่างใจนะคะ อาจจะติดด้วยปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะ บางอย่างก็อาจจะต้องรอนะคะ แต่การรอคอยของคุณน่ะ มันไม่สูญเปล่านะ สิบถ้วยเนี่ยนะ ก็มีโอกาสที่จะได้สมหวังในความสัมพันธ์นี้อยู่แล้วล่ะนะคะ ขอให้คุณศรัทธาแล้วก็เชื่อในความรักครั้งนี้นะ คุณจะต้องไม่ใจร้อนนะคะ คุณจะต้องหนักแน่นมั่นคงนะ เหมือน Emperor เนี่ยนะ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะ หรือเจ้าของธุรกิจเนาะ คนที่มีอีโก้สูงก็ได้นะ ตัวคุณหรือตัวเขานะ อาจจะต้องต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ กว่าความสัมพันธ์นี้นะ จะได้ลงเอยกัน แต่แน่นอนนะ คุณมีโอกาสได้สมหวังแน่นอนนะคะ กับความสัมพันธ์นี้นะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับนะคะ ราศีเมถุนนะ ในช่วงปักแรกนี้นะ ยังไงก็ต้องขอขอบขอบพระคุณมากๆนะคะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีนะคะ